คุณสิริลักษณ์คำสา คุณสุภานี ปุณณหิตานนท์ครับขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญเดินไปทางด้านหน้าชาปนสถาน นะครับเชิญเดินทางเดินไปทางด้านหน้าชาปนสถาน และก็เชิญเดินขึ้นไป และส่วนทางลูกหลานจะได้ประคองผ้าตามขึ้นไปนะครับ คณะลูกหลานจะได้เชิญตามตามหลังท่านขึ้นไปนะครับเชิญท่านเดินขึ้นไปเลย กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดโพธิ์ศรีสว่างสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ
วาง
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดโพธิ์ศรีสว่างสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับผม
ไปยืนตรงนู้นครับวางแล้วยืนตรงนู้นรอพระ รอพระไหม รอพระไหม ต้องยืนต้องยืนรอพระ
ไม่ยืนยืนรอรอ
มาซักผ้าก่อน
คนอยู่คนคนคนทำอยู่คนเราบอกพนมมือตรงนี้
อ่าพนมมือตรงนี้ อะไรตรงนั้นก็ได้ครับ พระท่านก็ไม่ขึ้นนะ
อนิจจาวตสังขารา
โอ
ปาตวายธรรมิโน
ปาทวายธรรมิโน
โอปาจิตวานิโรชันติเต
โอปเชตวานิโรชันเต เตสังโวปัสสโม
สังโวปัสสโมสุโข
สุโข
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับขอบคุณคุณสุริลักษณ์คุณ คุณศิลคำสาคุณสุภานีคุณณหิตานนท์ครับ ท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณย่าทองอยู่นิตโย คุณบรรจบแพทย์ชีพครับสองท่านขึ้นทอดผ้าไตร บังสุกุลครับ ครับคุณย่าทองอยู่นิตโย คุณบรรจบแพทย์ชีพครับขอเรียนเชิญ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดป่าบ้านผ่อนสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
ไปรอทางนู้นครับเดี๋ยว
แม่จับผ้านี้ก่อนครับ
ครับเดี๋ยวก่อน
จับผ้านี้ จับผ้านี้มาวาง
นี่ครับ จับผ้า
ผ้านี้
อีกอันนะครับ
วางวางเลยวางเลยวางเลย เอายืนรอ แม่ยังไว้ไหน เฮ้ยเจ้าภาพพูดไม่ไหมยัง
นี่ครับ
โอ้เจ้าตัวนี้บอก
ครับ
เรียกว่าผ้านี่ครับ
ครับ
วางที่นี่ครับ อยู่บนใต้ขา
เอาแต่ผ้า พนมมือเดี๋ยวพระท่านถึงมา
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับขอบพระคุณคุณย่าทองอยู่ คุณบรรจบแพทย์ชีพครับที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศลครับ ชุดต่อไปครับขอเชิญคุณสิรินาถ ปุณณหิตานนท์ คุณสิรินาถปุณณหิตานนท์ คุณประกอบกล้ากระโทกคุณประกอบกล้ากระโทกครับสองท่านครับเชิญขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดปันน้ำใจสองรูป กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดปันน้ำใจสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล
นี่ครับผมว่างเอาผ้าว่างใช่ไหมครับว่างจับไปที่ผ้าว่างใช่ไหมครับ
ก็ยืน ผ้าวาง อ่าแล้วมาทางนี้ครับ
เอาใส่ไปว่างเลยมาว่างเลยครับยืนรออยู่ที่
หันหน้าไปทางนี้ แล้ว ข้างหลัง ลงนี้ก็ได้ครับ ข้างหน้า พนมมือแล้วก็ให้ ฆราวาสลงทางนี้ครับขวามือ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณสุรินาถและคุณประกอบนะครับที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศลครับ ท่านต่อไปครับขอเรียนเชิญดรสุชาวดีโหมกลาง ดรสุชาวดีโหมกลางคุณหวดแซ่เหลา สองท่านครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัด บัวข้องวัดบ้านบัวข้อง สองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
คุณวัดไหนอ่ะ
วางวางเลยครับ
ผ้าวางบนนี้เลยวางบนนี้เลยครับ
เอาผ้าวางอ่า
เอาวางวางนี่วางบนนี้ครับ
วางเลยครับวางขวางดิ อ่า เอาถอยไปทางโน้นครับ
แม่ถอยไป
ถอยไปทางโน้นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านมา
เอาวาง
เอาผ้าไกลลงเลยครับ
ครับยกครับ
ยกลงมาวางนี่
ยกระวางครับ
ครับ
วางเลยครับแล้วก็ไปยืนว่า
เรายืนริมครับ
จุ่มอ่าไปยืนพนมมือครับยืนพนมมือครับหันหน้ามาทางพระครับ ก้มหัวเล็กน้อยนะครับ
จาวัตสังขลาโอปัตตาวายธรรมิโนโอปาทิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข
คารวะลงด้านซ้ายครับ ไม่ด้านซ้ายบอกว่า
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับขอบคุณดรสุธาวดีหงกลาง คุณห่วงแซ่เล้าครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ท่านต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ คุณสุรีพร อภิโรจน์ชาญชัย คุณสมชายจันล่า สองท่านครับขอเรียนเชิญขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดนาแอง
ไม่ต้องครับเดินมาเลยครับ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดนาแองสองรูปครับ
สวัสดีครับ นี่บอกผ้าวางตรงนี้ครับ
ครับแล้วไปยืนรอตรงนั้นครับรอพระ
ถอยหลังไปเลยครับ พนมมือรับพรครับ
จาวัตสังขาราโอปัตถวายธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรชันติเตสังวูปาสโมสุโค
สาธุ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณสุรีพรคุณสมชายที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศลครับ ชุดต่อไป ขอเรียนเชิญคุณฐานิดา เหลืองวัฒนะ คุณชัยศักดิ์เชี่ยวสิริกุลครับสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
เรียกว่า
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดศรีบุญเรือง
เมม เรียกว่าเมมเต็ม แฮงยังไงไม่รู้
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดศรีบุญเรืองสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
จะไปเก็บแล้ว
ผ้าวาง
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตวานิโรชันติเตสังวูปสมโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามริสุจามริสเรตาเทวังมริสามิ นาทิเมเอตสังสโย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณสาธิดาคุณชัยศักดิ์ครับที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศลครับ ท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณเกลี้ยง นิตโย คุณแม่วราพรชัยสงครามครับสองท่านขึ้นทอดผ้าบังไตรบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า วัดบ้านเหล่า กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดบ้านเหล่าตำบลนาดีสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับผม
ลุงบอกบอกข้างนอกก็ได้ครับมันบังกล้อง ไม่ครับวางเลยครับวางแล้วก็ไปทางนู้นครับไปทางนู้นครับ
วางเลยครับตา ไปทางไปทางนู้นไปยืนทางนู้นครับโอเค
ยืนรอก่อนครับยืนรอ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจามนิสุจามนิสสเลตาเทวหังวริสามิทัตถิเมทสังสโย
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณเกลี้ยงนิตโยคุณแม่วราพรชัยสงครามครับ ท่านต่อไป ขอเรียนเชิญคุณสิริพรชัยสิริไมตรีธาดา อดีตนายกสโมสรไลออนมหาสาร มหาสารคาม และขอเรียนเชิญคุณพ่อเขียวจันแดงครับสองท่านขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
ลุงเดี๋ยวเวลานั้นอะไรบอกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วหยิบผ้าวางแล้วลงไปตรงนั้นมันบังกล้อง
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดโพศรีสว่างสองรูปขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
ผ่าว่างแน่นะครับว่างแน่
โอเคครับ
วางเลยครับ
ครับครับ มาเดินขึ้นมาครับคุณตาพ่อคุณตาขึ้นมาครับ ที่บ่ผ่าอยู่ผ่านนะครับน้ำหลานนะว่างเลยครับที่บ่ผ่าผ่าทั้งหลังนะครับ เออ อยู่ฝั่งนี้เขียวเส้น
ครับพนมมือครับ
อนิจจาวัฏสังขารา
อุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณสุนทรชัย และคุณพ่อเขียวที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศลครับ ชุดต่อไป ขอเรียนเชิญคุณพวิทย์สุภรงค์สุวรรณ ขอเรียนเชิญคุณพวิทย์สุภรงค์สุวรรณ คุณไพบูลย์ วงศ์นิธิสมบูรณ์ คุณไพบูลย์วงศ์นิธิสมบูรณ์ครับขึ้นทอดผ้าบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดป่าบ้านถ่อนสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าบังสุกุล
ครับเอาผ่าว่างอย่างไรครับผ่าว่างเลยทับกันเลยครับเอาผ่าครับ ว่าง ผ่าครับผ่าครับ ยืนรอบกันครับยืนข้างล่างนะยืนรอบกัน
อนิจจา
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับ จากนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณภวิทย์สุภรงค์สุวรรณ และคุณไพบูลย์วงศ์นิธิสมบูรณ์ครับที่กรุณาขึ้นทอดผ้าบำเพ็ญกุศล ชุดต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณสุดพิเศษ คุณสุดพิเศษวตราและคุณจิตตนันวตราครับขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดบัวข้องสองรูปครับขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ
ได้ยินว่าผ่าย้ายเดียวผ่าว่างลงหันครับผ่า ผ่าเออว่างลงหันครับ ว่างเลยครับว่างเลย
ยาวตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิรุชฌติเตสังวูปสโมสุโข
นั่ง ไม่เห็นพระเลยครับนี่
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับขอบพระคุณคุณสุดพิเศษและคุณจิตนังวัตราครับ และชุดสุดท้ายครับ ขอเรียนเชิญคุณสิทธิศักดิ์สุขสบาย เรียนเชิญครับเรียนเชิญคุณสิทธิศักดิ์สุขสบาย ประธานชุมชนแสงทอง และกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพระอาจารย์วัชรพรธรรมสโร วัดร่มโพธรรม ครับ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดพระอาจารย์วัชรพรวัดร่มโพธรรมครับ พระอาจารย์วัชรพรวัด วัดพระอาจารย์วัชรพรธรรมสโรวัดร่มโพโพธรรมครับผม กราบนิมนต์พระคุณเจ้า วัดนาแองสองรูปครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าวัดนาแองสองรูปครับผม
ฆราวาสใครอ่ะไม่เห็นมีขึ้นมา เอา พิพิธีกรประกาศผิดแล้วมั้ง
ใช่ผิดใช่ใช่เมื่อกี้ผิดจังหวะ
เออ อ๋อหลวงหลวงพี่มาเร็วหรือเปล่า นั่นไปยืนรอเนี่ย อ๋อพระเป็นผู้ทอด ใช่ไหมครับหลวงพี่เป็นคนทอดใช่ไหมครับอ๋อ ทอดหรือยังครับเอาผ้าขึ้นมาครับน้องขอผ้า
ผ้าเมื่อกี้ทอดแล้ว
ขอผ้าสอง
<laughs> อันถือลงไป
เร็วครับด่วนเลยครับ
เมื่อกี้ทอดแล้ว
ยังครับยังครับ
นิมนต์พิจารณาเลยครับผ้าสองผืนสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่นี้
เออให้ท่านมายืนคอย
วางเลยครับตัวเองวางเลย
วางวางเลยครับเดี๋ยวพระท่านจะทอดเองผมเองก็ได้มั้ง ให้ครับวาง สองผืนนะครับพระสององค์
มาอีกชุดหนึ่งครับผ้า
พระผ้าอีกชุดหนึ่งครับ ผมเลย เอาช่วยช่วย
จาวัตสังขาราอุปัตถวายธรรมิโน อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังโวปาสโมสุโค
กราบนมัสการพระคุณเจ้าขอบพระคุณคุณสุทธิศักดิ์สุขสบายและท่านพระอาจารย์วัชรพรธรรมคาโรครับที่มีเมตตาช่วย ทอดผ้าบังสุกุลครับครับท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ